ช่องสาระนานากด subscribe กับกระดิ่งให้ด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะมะนาจะชวนเพื่อนๆมาทำจุลินทรีย์น้ำซาวข้าวกันนะคะพอดีเมื่อเช้ามะนาหุงข้าวเนาะมันก็จะมีน้ำซาวข้าวนะคะแล้วก็เรามาทำ จุลินทรีย์น้ำซาวข้าวเก็บไว้ใช้กันดีกว่านะคะเพื่อ มันจะได้มาบำรุงต้นไม้ของเรานะคะเดี๋ยวมาดูวิธีการทำกันนะ สิ่งที่เราจะต้องเตรียมนะคะอย่างแรกเลยก็คือน้ำซาวข้าวนะที่เรา จะหุงข้าวแล้วก็ซาวข้าวเอาไว้นะอันนี้ก็คือน้ำซาวข้าวนะคะแล้วก็ อันนี้คือน้ำตาลทรายแดง น้ำตาลทรายแดงค่ะ วิธีการทำก็คือง่ายมากๆเลยนะ หาขวดน้ำมา หนึ่งใบ มันอาจใช้ไซส์ประมาณนี้นะ ใส่น้ำตาลทรายแดงไปประมาณ สามช้อนแกงนะ สอง สาม แล้วก็ต่อมา ตามด้วยน้ำซาวข้าวเลยค่ะ ใส่ให้เหลือ ให้เหลือบริเวณพื้นที่ให้มีอากาศ นิดนึงนะคะ ปิดฝา แล้วก็เขย่า ให้น้ำตาลละลาย อ่า เราก็ได้จุลินทรีย์น้ำซาวข้าวแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะตั้งทิ้งไว้ มันยังใช้ไม่ได้เลยนะเราต้องตั้งทิ้งไว้ประมาณหนึ่งเดือนนะคะมันถึงจะใช้ได้นะ เราจะตั้งมันทิ้งไว้ในที่ร่มนะคะประมาณหนึ่งเดือนนะคะแล้วก็หลังจากหนึ่งเดือนแล้วถึงจะนำออกมาใช้ได้นะคะระหว่างระหว่าง ที่เราตั้งทิ้งไว้เนี่ยเราก็ต้องมาคาย ฝามันด้วยแล้วก็เวลามีก๊าซเนี่ยมันก็จะมาดันให้ เกิดการระเบิดได้เพราะฉะนั้นควรจะมาคลายฝาเอาไว้หรือไม่ก็ปิดฝาไม่ต้องสนิทนักนะคะแล้วก็วางไว้ในที่ร่มประมาณหนึ่งเดือนแล้วก็ถึงจะเอามันมาใช้ได้นะ เอ่ ปริมาณการใช้นะคะก็คือ หนึ่งร้อยซีซีกับน้ำสิบลิตรนะคะ แล้วก็ไว้ใช้รดใช้ฉีดพ่น ใส่ฝักบัวรดหรืออะไรก็ได้ตามที่เพื่อนๆสะดวกเลย เจ็ดวันครั้งนะคะ ก็อันนี้เป็น เป็นสิ่งที่ทำง่ายๆมากเลย แล้วก็ทุกๆวันเราก็จะหุงข้าวเราก็จะมีน้ำซาวข้าวนะ ก็ทำเก็บไว้ใช้นะคะ มีประโยชน์มากๆเลย แล้วก็ ประโยชน์อีกอย่างหนึ่งของจุลินทรีย์น้ำซาวข้าวก็คือว่าเวลาเราจะล้างพืชผักอ่ะ เราเอาใส่น้ำ เราเอาใส่เอาจุลินทรีย์น้ำซาวข้าวอะค่ะ อัน สองช้อนแกงอะนะคะ ใส่ในภาชนะที่เราจะล้างผักอะ แล้วเราก็เติมน้ำแล้วเราก็ แช่ผักเอาไว้อะค่ะ มันก็จะช่วยในเรื่องของล้างพวกสารเคมีออกไปให้เราด้วย อันนี้มันก็เป็นประโยชน์อีกทางหนึ่งของจุลินทรีย์น้ำซาวข้าว แล้วก็ราดรดในห้องน้ำก็ได้ด้วยนะคะ จะช่วยดับกลิ่น แล้วก็ช่วยทำความสะอาดในห้องน้ำด้วย ก็ ง่ายมากเลยเห็นไหมคะสำหรับจุลินทรีย์น้ำซาวข้าวนะ ก็ถ้าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะ รบกวนกดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องของสาระนานาด้วยนะคะ แล้วก็ กดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิป ในโอกาสต่อๆไปด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วนะจ๊ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมจนจบนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีจ้า